อันนี้เป็นหน้าต่าง บานเลื่อนสลับนะคะ ติดตั้งพร้อมกับมุ้ง ดูมือจับฝั่งนี้นะคะ มือจับฝั่งนี้จะเป็น pop-up ค่ะ ก็คือใช้งานง่าย ดูนะคะ ดูจุดล็อกนะคะ เราจะให้มากกว่า1จุดเหมือนกัน1 2นี่คือจุดล็อก
ไม่ใส่แว่นดำน้ำ
มือจับฝั่งนี้เป็นแบบก้านค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ เราติดตั้งให้ได้หลายแบบอยู่1 2กระจกเป็นกระจก ใส6 มิล เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะคะ ดูงานภายนอกนะคะ ดูขอบการเชื่อมขอบค่ะ ใกล้ๆพวกเนี้ยจะป้องกันน้ำเข้า 100% นะคะ จะเป็นงานที่ผลิต มาจากที่บริษัทเลยค่ะ จะไม่ได้เชื่อมหน้างานเนี่ยขอบพวกนี้นะคะ ป้องกันน้ำเข้าได้ 100% ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ระบบราง เวลาที่มีฝนสาดเข้ามาตรงนี้ค่ะ ก็น้ำก็จะออกตรงนี้ค่ะ เป็นระบบระบายน้ำของ UPVC โดยเฉพาะนะคะ โอเค